คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติ ในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะที่ติดตามชมช่องสูตรหวย456นะคะ สำหรับวันนี้มินนำสูตรมาแบ่งปันกันอีกเช่นเคย สำหรับสูตรที่แอดจะนำมาแบ่งปันกันในวันนี้จะเป็นสูตรของ4เลขอมตะ4เลขอมตะ ใน คลิปนี้นะ แอดมินจะให้ไป2สูตรเลย สูตรแรกและสูตร2สำหรับอันนี้จะเป็นสูตรแรก สูตรแรกนั้นนะคะเราจะ มาทำเลขคงที่กันก่อนสูตรนี้เป็นงวดของประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 68 สูตรที่ 2 จะอยู่ในคลิปนี้เลยแต่ว่าจะอยู่ท้ายจาก ถัดจาก4เลขอมตะสูตรที่1 ให้ไม่ยกตัวอย่างให้แค่1งวดก็พอนะคะ เนื่องจากว่าเราจะทำ2สูตรเนาะ สำหรับ ในงวดนี้นะคะ 16 ตุลาคม 2568 สูตร4เลขอมตะสูตรที่2เอาสูตรที่1สูตร1เอาสูตร1ไปก่อน จะมีเลขคงที่อยู่นะคะ สำหรับเลขคงที่ของสูตรนี้นะ จะมีอยู่3เลขด้วยกันก็คือบวก2บวก1แล้วก็บวก5 2 1 5เขียนตรงนี้ด้วย ถ้าพร้อมแล้วเราจะเริ่มคำนวณ ของสูตรแรกก่อน สำหรับสูตรนี้นะคะ 16 ตุลาคม 68 บน 696 ล่าง 61 ให้นำหลักร้อยบวก10บนบวก10บน นำผลลัพธ์ที่ได้ไปเป็นเลขเด่นตัวแรก นำเลขเด่นตัวแรกบวก2บวก1บวก5ก็จะได้สูตรสี่เลขอมตะสูตรที่1ออกมานั่นเองนะสำหรับหลักร้อยคือ6ตัวนี้ ดึง6มาก่อน10บนคือ9 บวก 9หลักร้อยบวก10บนบวก10บน ได้6บวก9บวก9 9 9 18 18 6 24สรุปตัวแรกคือเลข4นะคะ คือตัวนี้ ต่อไปนำ4บวก2 4กับ2เป็น6ตีกรอบ6และนำ6บวก1เป็น7ตีกรอบเลข7และนำเลข7บวก5เป็น12เอาเฉพาะเลข2นะ ตัวนี้ สรุปเราก็จะได้4เลขของเราออกมาแล้วนะจ๊ะ สำหรับ4เลขในสูตรแรกได้4 6 7 2โอเคเราก็ไปดูผลกันเลย1พฤศจิกายน68บน898ล่าง87ในสูตรของเรามี4มี6มี7มี2นะคะ สรุปมาเลข7ตัวนี้ ได้เลข7ได้เลข7หลักหน่วยนะคะหลักหน่วยล่างนะคะหลักหน่วยล่างโอเคเนี่ยมันจะได้ประมาณนี้นะคะ ต่อไปเราจะมาทำในงวดของ16พฤศจิกายน68กัน ก็จะนำ1พฤศจิกายน68เป็นตัวตั้งบน898ล่าง87สูตรนี้นะคะ หลักร้อยบวก10บนบวก10บน นำผลลัพธ์ที่ได้ไปเป็นเลขเด่นตัวแรกบวก2บวก1บวก5หลักร้อยคือ8 10บน2ครั้งคือ99 8มาตั้ง บวก99 8บวก9บวก9 9 9เป็น18แล้วก็เอา18เนี่ยมาบวกกับเลข8นะคะ18บวก8เท่าไหร่เอ่ย 26แสดงว่า ตัวแรกคือ6งวดที่จะถึงนี้เลยนะคะ ตัวแรกคือเลข6ต่อไปก็นำ6บวก2ตัวที่2คือ8ต่อไปนำ8บวก1ตัวที่3คือ9ต่อไป9บวก5ตัวที่4คือ4สูตรของเรานะคะในงวดนี้อันนี้สูตรแรก ได้6 8 9 4ต่อไป เราจะไปดูผลกัน16พฤศจิกายน68 4เลขอมตะสูตรที่1มีเลข6มีเลข8มีเลข9อีกตัวหนึ่งก็คือเลข4ทั้งหมดทั้งมวลทั้งสิ้นนี้นะคะเป็น4เลขอมตะสูตรที่1นะ มันไม่ได้ติดกันนะท่านผู้ชม ก็4เลขนี้อาจมา หลักไหนได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นหลักร้อย หลักสิบหลักหน่วยบน หลักสิบล่างหลักหน่วยล่างอันนี้ไม่ได้แยก ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนที่ชอบแบบแยก อยากให้มินแยกแบบบนอย่างเดียวหรือล่างอย่างเดียวแบบนี้นะคะ สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะอันนี้ไม่ได้แยก อาจมาได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะลืมบอกไปว่าเคยเข้ามาแล้วยาวๆประมาณ133งวดนะ อันนี้133งวดก็ประมาณ5ปีกว่าได้นะคะ ต่อไป เราจะไปคำนวณใน สูตรที่2กัน สำหรับ16ตุลาคม68สูตรที่2ที่เขียนไว้ก่อนนี้ไม่ลืม อันนี้สูตรเลขอมตะนะจ๊ะ สูตร4เลข อมตะ สูตรที่2 เราจะมาทำสูตร2กันนะคะของ 16 พฤศจิกายน 68 นะ ก็เหมือนเช่นเคยนะคะ ตัวอย่างหนึ่งงวดก็พอไม่เยอะ สำหรับตัวอย่างก็คือ 16 ตุลาคม 68 มาเป็นตัวตั้ง ท้ายรางวัลที่ 1 696 แล้วก็เลขล่างออก 61 สำหรับสูตรที่2นะคะสูตรที่2เราก็จะมีเลขคงที่อยู่ท่านผู้ชม สำหรับเลขคงที่ของสูตรที่2จะมีอยู่3เลขด้วยกัน ตัวแรกจะเป็นบวก1ตัวที่2คือเลขบวก7ตัวที่3คือเลขบวก1ได้ออกมาประมาณนี้นะคะ บวก1บวก7บวก1ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทำในงวด แรกกัน อันนี้ก็เป็นงวดของตัวอย่างนะคะ สำหรับตัวอย่างในงวดนี้นะเดี๋ยวมันจะบอกสูตรแล้วนะ สูตรให้นำ10บนบวก10บนบวกหน่วยบนบวก10ล่างบวกหน่วยล่าง นำผลลัพธ์ที่ได้ ไปบวกกับเลขคงที่ของเราคือ171ทันไหมเอ่ย สำหรับ10บนของเราเป็น9ตัวนี้ดึงมา2รอบ แล้วก็หน่วยบนเนี่ยเป็น6 10ล่างเป็น6หน่วยล่างเป็น1เอา9มาตั้งก่อน บวก9หน่วยบนเป็น6 10ล่างเป็น6และหน่วยล่างเป็น1แล้วก็จะได้ออกมาก็คือ9บวก9บวก6บวก6แล้วก็บวกกับเลข1นะคะทีนี้เราเอาเลขที่เหมือนกันนะมาบวกกันก่อน ก็คือเอา9กับ9ก่อนนะ9 9ไป18 6กับเลข6เป็น12 18กับ12มารวมกันนะคะ30บวก1 31เนี่ยตัวนี้ตัวแรก เด่นตัวแรกของสูตรที่2คือ1เอา1มาบวกกับเลข1 1กับ1รวมกันเป็น2 แล้วก็เอา2มาบวก7 2กับ7นะคะ เป็น9ตีกรอบ9ไว้ก่อน และนำ9ไปบวกกับ1 9กับ1ก็คือ10แต่0นี่ก็จะได้เลขออกมาคือ1290นะคะ สูตรที่2ต่อไปเดี๋ยวเราจะไป ดูในส่วนของ เลขที่ออก1พฤศจิกายน68บน898ล่าง78มาไหมเอ่ย สรุปแล้วมาเลข9นะตัวนี้เนี่ยนี่ ประมาณนี้นะคะต่อไป16พฤศจิกายน2568สูตร4เลขอมตะสูตรที่2ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเริ่มกันเลย เราจะนำ1พฤศจิกายน68เป็นตัวตั้งนะ บนออก898และล่างออก87แล้วก็มาทำตามสูตรไปพร้อมๆกัน สูตรของเราก็คือนำ10บนก็คือเลข9ตัวนี้ ดึงมาบวกกัน2ครั้ง บวกกับหลักหน่วยบนคือเลข8บวกกับหลัก10ล่างคือเลข8บวกกับหลักหน่วยล่างคือเลข7 9บวก9บวก8บวก8บวก7 9 9ก่อน9 9 18 8 8 16 16กับ18 34 34บวก7 41สรุป ตัวแรก ของเราคือ1ตัวนี้ เด่นเลข1มาหรือเปล่าไม่รู้1บวก1เป็น2เด่นเลข2ต่อไปนำ2บวก7 2บวก7เป็น9เด่น9 และนำ9บวก1เด่น0ทีนี้เราก็ได้สูตรที่2ออกมาแล้วนะจ๊ะ สำหรับสูตรที่2ของเราจะได้1 2 9 0ทีนี้มินก็จะนำเลขที่ได้ไปสรุปด้านล่าง 16 พฤศจิกายน 2568 สูตร 4 เลขอมตะสูตรที่2ขออนุญาตย่อส่วนนิดหนึ่ง ได้แก่เลขดังนี้ มีเลข1มีเลข2มีเลข9มีเลข0 1 2 9 0 4 เลขมาตะสูตรที่2 16 พฤศจิกายน 2568 อันนี้สูตร2นะคะสำหรับสูตรแรกเราอยากดูไหม เพราะว่าเมื่อกี้เราคำนวณไปแล้วเนาะ นี่เอ๊ะไม่ให้ดูเลย2สูตร เห็นชัดไหมเอ่ย เราทำไงดี เราจะย่อขนาด ลงนิดหนึ่ง เราจะได้เห็นทั้ง2สูตรนะคะ อันนี้สูตรที่1ส่วนนี้เป็นสูตรที่2สำหรับทั้ง2สูตรนะคะที่เราทำกันเมื่อสักครู่เราก็มาดูว่า ตัวไหนที่ สามารถ จับคู่ ตัวไหนที่มันเหมือนกันนะอันนี้สูตร1สูตร2สูตร1ต้องอยู่ข้างบน เดี๋ยวแป๊บนึงนะมันขออนุญาต ทำให้กระดาษมันเล็กลงเลย เราจะได้เห็นทั้งสองสูตรนะ จะได้ไม่ต้องกลับไปกลับมาเนาะประมาณนี้ ข้างบนสูตรแรกข้างที่2สูตร2นี่แล้วก็ดู ตัวที่มันเหมือนกันนะคะขออนุญาตย่อส่วนนี้นิดนึง ตัวที่มันเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็น เลขไหนเอ่ย เลข9นะที่เหมือนเนาะจะมีเลข9นะที่เหมือนนะ แล้วก็ มีเลข9แค่ตัวเดียวนั่นแหละที่มันเหมือน แต่ไม่รู้ว่าเลข9จะเด่นมากแค่ไหนนะคะ ว่าเดิมทีเนี่ยบางทีเอามาดูนะคะตัวไหนเหมือนกัน ก็จะเป็นตัวนั้นที่เน้นมากนะคะแล้วก็ตัวต่อไปก็เน้นน้อยลงนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะลองดูก็แล้วกันเนาะว่าใครชอบสูตรไหนสูตรแรกก็นำไปตัดกับสูตรอื่นๆได้นะคะสูตรที่2ก็นำไปตัดกับสูตรอื่นๆได้ตัวไหนที่เหมือนกับสูตรแรกก็เก็บไว้ก่อน ตัวไหนที่เหมือนสูตร2ก็เก็บไว้ก่อนเช่นกันแต่ที่เด่นมากๆคือเลข9แค่นั้นเองทั้ง2สูตรนี้เลขอาจจะคล้ายๆหรือว่าไม่เหมือนกันเลยนะคะเนื่องจากว่าเป็นคนละสูตรให้ตัดสินใจเอาแค่สูตรไหนสูตรนั้นเพราะว่าสูตรที่1เนี่ยเคยเข้ามาแล้วประมาณ134งวดแล้ว33งวด133งวดส่วนสูตรที่2เข้ามาแล้วประมาณ130งวด ประมาณนี้นะคะ นำมาแบ่งปันกันลองนำไปพิจารณากันก่อนได้นะเผื่อว่าชอบทั้งสองสูตรนะคะก่อนจากกันมีขอฝากไว้สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ถ้าท่านชอบการคำนวณของเราชอบสูตรของเราสูตรง่ายๆนะคะสูตรบวกอย่างเดียวเท่านั้นก็สามารถกดติดตามได้และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกันด้วยเข้ามารับชมสูตรของเราได้ทุกๆวันสำหรับวันนี้แอดมินต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะขอให้ทุกท่านร่ำรวยโชคดีกันทุกๆคนอย่าลืมรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ